โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง The Little กันอีกเช่นเคย วันนี้เราอยู่กันใน map Reaper วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเป็นอารันคาของ map ไอ Reaper เนี่ยนะว่ามันทำยังไง โอเค ไปรับชม intro กันก่อน Let's go.
Help me to break through.
โอเคนะครับ ก็ตัดกันมาที่หน้าเทลโลกันเลย เราจะมาเริ่มอธิบายกันตั้งแต่แรกกันนะ พอทุกคนเข้ามาเนี่ยทุกคนจะเป็น hollow ตัวประมาณนี้จะสีอาจจะไม่ใช่สีนี้นะ ตัวก็จะประมาณนี้เนี่ยจะเป็นตัวนี้ก่อน ให้ทุกคน up rank เป็น rank 2แล้วทุกคนก็ reset ตัวละครจะตัวใหญ่ขึ้นน่ะ แล้วพอ rank 3ก็จะตัวใหญ่เท่านี้นะ เนี่ย แบบ rank หนึ่ง rank หนึ่งมาเป็นตัวนี้ พอ rank 2ปุ๊บกด reset ตัวละครเป็นตัวนี้ แล้วก็ rank up rank 3แล้วก็จะกลายเป็นตัวนี้ กด reset แล้วจะกลายเป็นตัวนี้ แล้วพอทุกคน rank เก็บ rank 3ไป rank 4เนี่ย มันจะเป็นในตัวนี้ตัวใหญ่เนี่ย โอเค พอทุกคนเป็นตัวนี้แล้วจะงงใช่ไหมว่ามันจะแบบกลับไปเป็นตัวนี่ยังไง แบบเป็นตัวเล็กยังไง คนต้องเกิดเป็นเมนอสแล้วก็มันจะไปเกิดที่เมนอส forest ไปเกิดในโลก hollow อ่ะ พอทุกคน rank 4แล้วเนี่ยจะกลายเป็นเมนอสตัวนี้ แล้วก็พอเป็นเมนอสตัวนี้แล้วให้ทุกคนจะไปเกิดที่ป่าของเมนอสที่อยู่ในโลก hollow คือที่นี่นะ พาไปดู เอาแป๊บผมกำลังเดินทาง ฟืบ นี่ก็จะมาอยู่ที่นี่ ให้ทุกคนเนี่ยเป็นเมนอสอยู่แล้วทุกคนจะเกิดที่นี่อยู่แล้วแหละ ให้ทุกคนเนี่ยฆ่าเมนอสตรงไหนก็ได้ ตัวไหนก็ได้ที่อยู่ใน map แล้วมันจะกลับเป็นไอตัวนี้เหมือนเดิม ไม่ใช่เหมือนเดิมหรอก ตัวนี้ไม่มีแบบขาวๆตัวนี้ไม่มีขาวๆ แล้วพอทุกคนเป็นร่างนี้แล้วเนี่ย สามารถแบบว่ากด N เพื่อแบบถอดหน้ากากแล้วกลายเป็นอลันคาแบบผมได้เลย แต่มันจะไม่เก่งเท่าอลันคาที่เป็นแบบตัวนี้นะ แบบเป็น Water Lord แต่สำหรับใครที่แบบบ้านรวยก็แบบเป็นอลันคาไปก่อน แล้วก็ฟาร์มไปก่อนแล้วให้เติม Robux รีเอา รีกลับไปเป็นอาจูคัส นั่นแหละครับ โอเค พอทุกคนเนี่ยเป็นอลันคาแล้วจะถามว่าจะเอาพลังยังไง แบบปลดปล่อยพลังอะให้ทุกคนเนี่ย rank 12นะ rank 12ให้ทุกคนแบบทำ quest ถึง rank 12อะแล้วก็กด N เพื่อนั่งสมาธิเข้ามาแบบผมเนี่ย ปึ๊บปึ๊บ พอ rank 12ปุ๊บ มันจะบอกชื่อของมันนะเนี่ยเหมือนดาบเลย ถ้าถามมันเนี่ยมันก็จะบอกชื่อแบบนี้ แล้วเราก็มาพิมพ์ตรงนี้ปุ๊บมันจะเป็นการแบบแปลงร่างเท่ เดี๋ยวเมื่อกี้ชื่ออะไรเนี่ย ผมดูในเทลโลก็ได้ ทีนี้ ก๊อปเอา ไม่รู้ว่าแปลงร่างได้หรือเปล่านะ แปลงไม่ได้ ถ้าเกิดเราแปลงร่างไปแล้วเนี่ย มันจะต้องแบบฆ่าอะไรก็ได้15 ครั้งนะ 15 ตัว มันจะทำให้แปลงร่างได้ เดี๋ยวผมไปหาค่าให้ดูกันเลย
Hey, Emar. Run no spaz on this motherfucker.
ปั๊บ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  พอฆ่าครบ3ตัว พอฆ่าครบแล้วมัน ก็จะพิมพ์ชื่อว่าแปลงร่างเงี้ย โอ้โห โคตรเท่ นี่แต่ละคนก็จะสุ่มมานะ แบบจะแบบได้พลังไม่เหมือนกัน ผมได้พลังของอันนี้ ทุกคนก็มีโอกาสเนี่ยได้ทั้งหมดนี้เลยนะ เนี่ย เท่ๆทั้งนั้นนะครับ เท่มาก โอเค ต่อไปนี่ ถ้าใครดูคลิปไม่จบคือพลาดมากนะครับ ผมจะบอกวิธีการรีชิไคแล้วก็รีพลังอันเนี้ย โดยแบบไม่ต้องเติม Robux คือแบบใช้เงินใช้เยนแบบเนี้ย การเขาเรียกอะไรสุ่มใหม่อะฟรี แบบว่าไม่มันก็ไม่เชิงฟรีแต่แบบไม่ต้องเติมอะ ให้ทุกคนเนี่ยเดินมาเดินตามผมมาเลย ไปที่น้ำพุ นี่แบบใครดูคลิปไม่จบแบบโคตรพลาดเลยนะ ต้องดูช่วยให้จบทุกคลิปนะครับ ถ้าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย ปั๊บ มาถึงตรงนี้ เข้าในร้านนี้มา ปึ๊บ ก็ปึ๊บ ขึ้นชั้น2ไป ใครดูไม่จบแบบโคตรพลาดอะผมบอกเลย เนี่ย ตรงนี้เดินมาอย่างนี้ปุ๊บ เนี่ย รีชิคไคก็ได้ หรือรีพลังของอลันคาก็ได้ แบบโคตรดี โคตรดี แบบฟรี แบบใช้เยนอะ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Rhythm กันด้วย โอเค ถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับแบบนี้แบบ เกี่ยวกับยมทูต แบบ ได้ชิคไคได้บังไค แล้วก็วิธีการฟาร์มแบบรวดเร็วแบบโคตรเร็วของผมอะ จริงๆอันนี้เป็น ID หลักนะ แต่มี ID รองของผมที่เป็นยมทูตอยู่นะ มีวิธีฟาร์มให้แบบเร็วๆอยู่นะ ถ้าใครอยากดูก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วคอมเมนต์มาบอกกันได้ โอเค สำหรับคลิปนี้จบกันไปละ บ๊ายบาย